จีนอินเดียจ่อจะเที่ยวเมืองไทย เพราะฉะนั้นอานิสงส์จะลงที่บรรดาธุรกิจโรงแรมที่พักรีสอร์ทเนี่ยอย่างน้อยต้องมี หมื่น ห้องในปีนี้ แต่ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดย Central Retail จีนอินเดียจ่อจะเที่ยวเมืองไทย เพราะฉะนั้นอานิสงส์จะลงที่บรรดาธุรกิจโรงแรมที่พักรีสอร์ทเนี่ยอย่างน้อยต้องมี หมื่น ห้องในปีนี้ แต่ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะครับ ท่านผู้ชมครับ รองประธานฝ่ายภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกของบริษัท SiteMinder นะครับก็คือคุณแบรดไฮส์นะฮะ SiteMinder เนี่ยก็เป็นธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องแอปพลิเคชัน แล้วก็พัฒนาเกี่ยวกับเรื่องซอฟต์แวร์เนี่ยนะครับเพื่อที่จะนำไปบริการให้กับบรรดาพวกธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของที่อยู่อาศัยโรงแรมที่พักรีสอร์ทหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเอาพวกโปรแกรมซอฟต์แวร์เขาเนี่ยไปช่วยจัดการงานระบบหลังบ้านนะฮะแต่ว่าเขาก็ต้องทำเกี่ยวกับเรื่องผลสำรวจธุรกิจท่องเที่ยวเพราะว่าเขาอยู่ในธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของที่พักบริการโรงแรมถูกไหมครับ แบรดไฮบอกอย่างนี้ครับว่าผู้ประกอบการไทยเนี่ยนะโดยเฉพาะคนที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของที่พักโรงแรมเนี่ยนะฮะต้องเตรียมความพร้อมและต้องรับมือด้วยนะฮะหลังจากที่เปิด ประเทศมาแล้ว โควิดผ่อนคลายไปแล้วแต่บังเอิญมาเจอกับสภาวะเศรษฐกิจที่ยังง่อนแง่นแต่ก็ยังดีครับว่าแม้เศรษฐกิจจะง่อนแง่นในช่วงนี้แต่หลายประเทศตอนนี้ใช้มาตรการในการ เร่งการท่องเที่ยวพร้อมๆกันหมด ประกอบกับต้นทุนทางด้านเศรษฐกิจทุกวันนี้ยังไม่ลดลงเร็วอย่างที่ควรจะเป็นเช่นดอกเบี้ยก็ยังทรงตัวค้างสูงอยู่นะภาวะข้าวของแพงก็ยังมีอยู่จำนวนสายการบินที่ไม่ได้เปิดเต็มที่เปรียบเทียบเหมือนกับช่วงก่อนโควิดก็ยังไม่กลับมาอัตราค่าตั๋วค่าบริการเองก็ยังคงอยู่ในระดับสูงเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งจำเป็นทั้งหมดเนี่ยก็เลยเกิดสัญญาณของภาวะการท่องเที่ยวเนี่ยจะขึ้นจะลงแต่ละรอบขึ้นอยู่กับว่ามาตรการในการอัดฉีด ช้าเร็วยาวนานแค่ไหนความต้องการในการจะเดินทางท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่องในขณะนี้เป็นความต้องการที่แท้จริงใช่หรือไม่ หรือว่าเป็นความต้องการที่ตกค้างที่เรียกกันว่าเที่ยวล้างแค้นจำได้ใช่ไหมครับคำนี้ฮิตมากๆตั้งแต่ตอนช่วงที่อะไรครับพอผ่อนคลายโควิดเสร็จปั๊บเนี่ยคำนี้มาทันทีเรียกว่า pent up demand นะฮะ ก็เลยมองอย่างนี้ครับว่าผู้ประกอบการต้องเตรียมตัวรับมือพวกนี้เพราะว่าธุรกิจท่องเที่ยวก็จะไม่ใช่ธุรกิจที่มีความต่อเนื่องในระยะยาวเหมือนอย่างก่อนหน้านี้แล้ว เพราะอะไรครับปัจจัยที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่เพราะความผันผวนความไม่แน่นอนขึ้นอยู่กับฝีมือในการบริหารจัดการของเจ้าของเจ้าของโรงแรมแล้วนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสาม ก็คือปีที่แล้ว มันเป็นปีที่แน่นอนครับว่าเศรษฐกิจโลกนั้นยังไม่เจอการแบ่งขั้วแบ่งข้างต้นทุนยังสูงเงินเฟ้อเนี่ยนะครับก็ยังทยอยลงแล้วก็เป็นช่วงการลดดอกเบี้ยในช่วงของปีที่แล้ว หลายๆประเทศโดยเฉพาะในกลุ่มที่ไม่เกี่ยวข้องกับประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยนะฮะก็เลยทำให้มีการประเมินกันไงครับว่าในที่สุดแล้วเนี่ยนะครับ แนวโน้มของการท่องเที่ยวในปีนี้มันจะเต็มไปด้วยปัจจัยที่ต้องบริหารจัดการให้เป็นนะครับแต่พอดูจากปีที่แล้วเนี่ยเหลือเชื่อนะฮะเขาบอกว่าอัตราการเข้าพักโรงแรมของนักท่องเที่ยวต่างชาติทั่วโลกเนี่ย เพิ่มขึ้นตั้ง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ไม่น้อยครับและสิ่งสำคัญที่เห็นได้ชัดก็คือเฉพาะในประเทศไทยนะฮะอัตราการเข้าพักโรงแรมกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นต่างชาติ คนไทยน้อยมาก นะครับเนี่ยอัตราการเข้าพักโรงแรมกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นต่างชาติและสิ่งที่อย่างที่ผมบอกไปไงครับว่าการฟื้นตัวของโรงแรมก็ยังไม่ได้มีมากการหาคนกลับเข้าไปทำงานในโรงแรมก็ตามกันได้ยาก ต้นทุนค่าใช้จ่ายทางการเงินก็อยู่ในระดับสูง แถมการจ้างงานโดยเฉพาะยิ่งเป็นการจ้างแบบรายวันและเป็นแรงงานที่ต้องใช้มนุษย์อย่างเข้มข้นโดยเฉพาะในภาคบริการ อันนี้ก็ใช้ต้นทุนที่สูงนะครับก็เลยส่งผลให้ในขณะที่กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นต่างชาติที่เข้าพักในไทยในปีที่แล้วเนี่ยนะครับราคาห้องพักในโรงแรมเฉลี่ยแล้วเพิ่มขึ้นถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ท่านผู้ชมเคยสังเกตไหมว่าเมื่อปีที่แล้วไปเที่ยวเนี่ยเคยเอาบิลมาดูไหมฮะว่ามันแพงหรือมันถูกมันถึงค่าห้องพักนะครับ คุณพจนาก็สวัสดีค่ะเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นี่แหละครับก็เลยมีการประเมินนะครับว่าการที่ ท่องเที่ยวยังเป็นตัวที่ทุกประเทศยังต้องขันกันต่อยังต้องเข็นกันต่อไปเนี่ยมันก็เลยมีผลทำให้ แรงส่งจากกลุ่มท่องเที่ยวต่างชาติจากปีที่แล้วโดยเฉพาะประเทศไทยที่อยู่ในระดับสูงเนี่ยมันจะไปต่อได้มากมากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับมาตรการที่รัฐบาลนั้นเขาจะมองว่าจะต้องเอาเงินต่างชาติเข้ามาให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ ประกอบกับตอนนี้เรามาถึงช่วงไหนแล้วครับ เราปลายไตรมาสสองต้นไตรมาสสามพูดง่ายๆกลางปีแล้วเพราะฉะนั้นคืออะไรครับ Raining season ประเทศไทยอ่ะหน้าฝนประเทศไทย เพราะฉะนั้นนอกจากคนไทยในประเทศจะเที่ยวน้อยลงตกท้องช้างกลายเป็น low season ของต่างประเทศที่จะเข้ามาซะด้วยซ้ำและสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปก็คือเพราะฉะนั้นมาตรการมันต้องอัดต่อถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เขาก็เลยมองกันนะครับว่าก็เป็นไปได้นะครับว่าปีนี้จะมีอัตราการเข้าพักจำนวนห้องจะเพิ่มถึง หมื่น โอ้มาจากไหนล่ะทีเนี้ยนะถ้าบอกว่าฐานปีที่แล้วสูงจากท่องเที่ยวต่างชาติแล้วยังจะไปต่อได้ยังไงคำตอบคือตรงนี้ครับอยู่ตรงที่ว่าการที่เรายังคงเน้นนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าสู่ไทยต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรฮะล่าสุดมติครม.ออกมาแล้วชัดเจนอินเดียยังสามารถเข้ามาฟรีวีซ่ากันต่อได้ต่อไปนะครับรวมถึงหลายๆประเทศก็มีการเปิดช่องทางให้การฟรีวีซ่าชาวต่างชาติอยู่ได้มากกว่าสองเดือนขึ้นจนกระทั่งภาคเอกชนของวงการท่องเที่ยวแม้ว่าเขาจะอยู่ในท่องเที่ยวเขาก็ห่วงเหมือนกันนะครับว่าเออบางทีมันยาวเกินนะนะฮะแล้วก็ไม่รู้ว่าวัตถุประสงค์เข้ามามันอาจจะไม่ใช่การท่องเที่ยวแล้วก็ได้ถ้าว่าอยู่กันยาวเกินไปนะครับซึ่งตรงนี้ก็เลยทำให้ทางด้านของ SiteMinder นะฮะก็ยังประเมินกันนะครับว่าปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยอัตราการเข้าพักจะสูงถึง หมื่น ห้องนะฮะและนั่นหมายความว่านักท่องเที่ยวทั้งจีนและอินเดียเนี่ยจะเป็นสองขาใหญ่ ทั้งจีนและอินเดียที่ได้รับมาตรการตัวนี้จะมาต่อเพราะด้วยเนื่องเกี่ยวกับเรื่องของการยกเว้นวีซ่าชั่วคราวและมีการขยายเวลาต่อหลังจากมาตรการจบโดยเฉพาะอินเดียนะครับจำกันได้ใช่ไหมครับอินเดียจริงๆเนี่ยเป็นตลาดในอันดับต้นๆแซงจีนซะด้วยซ้ำตอนที่จบโควิดเริ่มเปิดประเทศ อินเดียเนี่ยมาอันดับต้นๆเลยนะฮะท่านผู้ชมครับนี่ก็ถือว่าเป็นการมองจากทางบ้านของภาคเอกชนงั้นโอกาสการท่องเที่ยวในปีนี้ก็เลยขึ้นอยู่กับมาตรการที่จะมีการกระตุ้นสอดแทรกระหว่างทางจากนี้เป็นต้นไปซึ่งยังคงหนีไม่พ้นนะฮะคือถ้าเห็นชัดเห็นผลดีที่สุดคือการขยายระยะเวลาของการอยู่ต่อเนื่องโดยไม่ต้องขอวีซ่า แต่นี่ก็ต้องดูเรื่องของความมั่นคงอะไรก็ว่าไปนะครับประเด็นที่สองก็คือเรื่องแน่นอนกำลังกับกำลังการจับจ่ายใช้สอยคนต่างชาติอาจจะสูงคนไทยอยู่แล้วนะครับแม้ว่าจะมีการต่อรองกันมากเป็นพิเศษโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจากอินเดียแล้วก็จีนกันนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของภาคการท่องเที่ยวที่นำให้ท่านผู้ชมติดตามกันนะครับ